ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ จาก THAIHAWK Master นะฮะ เป็นคำแนะนำนะฮะสำหรับเกี่ยวกับนกเหยี่ยวหรือนกฮูกที่นำเข้ามานะฮะ นำเข้ามาตอนแรกๆเนี่ยฮะ ทุกคนทุกคนอาจจะ happy ฮะ ก็คือเห่อกันนิดหน่อยฮะ แน่นอนฮะ เพราะนกใหม่เข้ามาน่ารักนะฮะ ทุกคนอาจจะรีบถือรีบ manning มันนะครับ รีบจับรีบลูบรีบให้คนนู้นดูคนนี้ดูให้เพื่อนดูบ้างอะไร มันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ แต่สำหรับ <coughs> นกที่นำเข้านะฮะเพิ่งจะเข้ามาเนี่ย ผมให้คำแนะนำนะฮะ มันเป็นประสบการณ์นะฮะ ถ้าสมมติคุณรีบ เอาไปโชว์หรือรีบเล่นกับมันเนี่ย นะฮะ หรือว่ารีบเอามา manning ถือบนมือให้มันอดหลับอดนอนเนี่ยฮะ จะเป็นผลเสียกับนกนะฮะ นกอาจจะมีอาการช็อกนะฮะเขาเรียกว่าช็อกนะฮะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ย อากาศบ้านเรามันร้อนฮะ ถึงแม้จะเป็นหน้าหนาวบ้านเราเนี่ย มันก็ยังร้อนฮะ เท่ากับเมืองนอกคือหน้าร้อนของเมืองนอกนะฮะ คุณยิ่งไปถือมันยิ่งให้มันอดหลับอดนอนเนี่ย มันจะมีมีปัญหาเกี่ยวกับการช็อกนะฮะ การกลัว การเครียดนะฮะ อาจจะร่วงได้ ก็ มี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  มีบางคนนะฮะ ที่นกเข้ามาแล้วรีบไปถือมันนกฮูกก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ ขอ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ นะฮะ คลิปนี้คือสำหรับ คุณลิฟนะฮะ พี่ลิฟนะฮะ ให้ผมทำคลิปมาแนะนำนิดนึงนะฮะ ก็คือว่า นกเวลาเข้ามาเนี่ยฮะ ไม่ว่าจะเป็นนกฮูกหรือนกเหยี่ยวก็ตามเนี่ย อย่าเพิ่งรีบไปเล่นกับมันนะฮะ แล้วเวลาให้อาหารนะไม่ต้องขึ้นบนกินบนมือนะฮะ คือคุณเอาลูกไก่ วางให้เขากินฮะนี่ฮะเขายังตกใจอยู่นะฮะ มา เป็นอาทิตย์นะฮะ ก็ยังตกใจตกใจอยู่แต่ไม่เป็นไรฮะ เราไม่ซีเรียสนะฮะ นะครับ คือให้เขาผ่อนคลายก่อน แล้วดูอาการกินอาหารของเขานะฮะ ว่าเขาเนี่ย ผิดปกติหรือเปล่านะฮะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยนกแม่งมาแม่งเป็นโรคมาจากต่างประเทศหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยดูอาการก็รู้นะฮะนกป่วยหรือไม่ป่วยนะฮะ จริงๆแล้วดูก็รู้นะฮะ การกินอาหารการคายแคสของนกนะฮะ แล้ววางถาดน้ำไว้ให้ด้วยนะฮะสำหรับนกเวลา หิวน้ำ อาจจะลงมาทานน้ำนะฮะ เป็นเรื่องปกตินะครับ คือตอนแรกๆคือพยายามอย่าไปยุ่งกับมันฮะ อย่าไปเล่นกับมันเรื่อยๆนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะฮะ อย่าเพิ่งไปถือเป็นแมนนิ่งมันนะฮะ ยังไงก็ตามคือบ้านเราเนี่ยอากาศมันร้อนนะฮะ ผมยังเปิดแอร์ให้นกอยู่ให้นกค่อยๆชินชินกับอากาศลงมา บางคนคิดว่าอ่ะเปิดพัดลมก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะฮะ คุณชอบเปิดพัดลมก็เปิดพัดลมไปไม่ไม่มีปัญหา แต่สำหรับผมผมเปิดแอร์ให้เขาอยู่นิดนึงนะฮะ เพราะว่าให้เขาค่อยๆปรับอากาศลงมา แต่ไม่ว่าคุณจะเปิดพัดลมหรือเปิดแอร์เนี่ยก็คืออากาศต้องถ่ายเทนะฮะ จะมีอากาศใหม่เข้ามาอากาศเก่าออกไปนะฮะ ก็คือสรุปนกเข้ามาอย่าเพิ่งไป manning มัน อย่าเพิ่งไปเล่นกับมันมาก รอสักสิบวันดูอาการของนก นะฮะว่านกมีปัญหาไหม ถ้านกไม่มีปัญหาคือกินก็คือกินปกติ อาจจะเข้ามาสามวันแรกไม่กล้ากินอาหารนั่นก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ เช็คกล้ามเนื้อก่อนว่ากล้ามเนื้อได้เต็มหรือเปล่า ถ้าอ้วนก็คือไม่มีปัญหานะฮะ ยังไงนกก็กินอาหาร ถ้าเกินสามวันหรือสี่วันไม่กินอาหารก็คือผิดปกตินะฮะ นะครับ ก็คือ สรุปนกเข้ามา อย่าเพิ่งไปเล่นกับมันนะฮะวางไว้เฉยๆผูกไว้นะฮะน้ำอาหารวางไว้บนคอนนะฮะถ้าชอบเขานิดหน่อยก็ค่อยๆยื่นมือเข้าไป เบาๆนะฮะ เนี่ยครับคืออาการตกใจตื่นกลัวนะฮะเป็นเรื่องปกติสำหรับนกใหม่นะฮะ นะฮะการป้องกันตัวตื่นตื่นกลัวนะทำตัวพองตัว นะฮะเป็นเรื่องปกตินะฮะ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปเล่นกับมันนะครับโอเคนะครับนี่เป็นคำแนะนำจากจาก THAIHAWK Master นะครับเป็นประสบการณ์นะฮะสำหรับนกที่รีบ manning แล้วป่วย เอ้ยไม่ใช่ป่วยคือ
รีบมันนิ่งแล้วช็อก
ร่วงไปช็อกอาการช็อกตายนะฮะนะครับขอบคุณครับ